สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่เป็นการอัดคลิปลง YouTube ครั้งแรกของผมนะครับ ถ้ามีอะไรขัดใจช่วยเอ่อคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ โย่ไอ้หนู นี่คืออะไร Ready to play ใช่แล้ว พร้อมมากเลย โอเค เลือกอายุ ถ้าเรากดเก้าเก้านี่มันจะเป็นอะไรไหม ลองกดดูไหม ลองดู ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่อะไรเนี่ย Get it now no กดออกไง ไม่เอาเว้ย โอเค โอเค Cut rope เกมตำนาน โอเค เริ่มเกมกันเลยดีกว่า อะไรอะฟีฟ่าหนึ่งอ่าฮะ เอาฟีฟ่าหนึ่งก่อน นี่คืออะไร ฟีฟ่าหนึ่งไอตัวคนดำๆด้านบนนี่มันคืออะไร ไม่รู้อะฟีฟ่าหนึ่งฤดูที่หนึ่ง ดิ้งดอง นะฮะ ภาพยังเหมือนเดิมทุกอย่าง อ่าฮะ เปิดกล่อง ด่านที่หนึ่ง เปิดแล้ว ชึบ ชึบ น่ารัก ดูมันดี มันมันคือตัวอะไรอ่ะ กบ กบอวกาศ โอเค ด่านต่อไป โอ้โห เชือกสามเส้น เก็บดาวให้ครบสามดวง ได้ไหมวะ ถ้าตามหลักฟิสิกส์นะ นี่ต้องอันนี้ก่อน ผมขอโทษ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ต้องทำไงวะ นี่เหรอ ไม่ได้ ไม่ยอมแพ้หรอก ต้องได้ดิ ไม่ เอ็งอยากกัดได้ไหมอ่ะ อ่ะ ชิบหายละ โอเค เมื่อกี้ชิบหายเลยนะเมื่อกี้ เอาใหม่ สามดาว นี่ได้แล้ว อร่อย เลยข้างบน อีกแล้วเหรอ ขึ้นไป โอเค ด่านต่อไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่ะ อันนี้ก่อนนะ ยังไง เฮ้ย โอ้โห ฟิสิกส์ผมจริงมาก บอกให้กดอันนี้งั้นเลย เอาฟอร์ม Privilege level อืม นี่คืออะไร อ๋อ จำได้ละ ชึบ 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 อ่าฮะ ง่ายๆ ชึบ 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 ไม่ โอ้โห น้องอด โอเค เอาใหม่ <laughs> เสียงมันตดเลยอะ ชึบ กิน เออ ไอ้หนู โอเค ด่านต่อไป เฮ้ย เมื่อกี้มันกระดิกขาปะ เหมือนเห็นอะ นี่อะไรวะเนี่ย ต้องทำไงอะ ดูว่าต้องตัดเลยเหรอ ตัดลิ้นนี่ได้ไหม ไม่รู้ น่าจะต้องกดนี่แหละ อ๋อ โอ้โห ไม่ น้องโอด ละ ไม่นะน้อง คิดไปคิดมานะ เราควรโลภมากแบบ ต้อง เราควรต้องโลภมากไหม โอเค เอาละ ครั้งต่อมาต้องทำให้ได้แล้ววะ ค่อนข้างยากเลยอะ อ่า ครั้งเนี้ยแหละสมบูรณ์แบบ น้องกินได้แบบสมบูรณ์เลย นี่ตัวอะไร How about a new kind of challenger จะเล่นดีไหมอะ จะเล่น challenge ดีไหม อ่ะ ลองดู โอ้โห รู้สึกเกมคุ้นๆ เล่นไง กู เล่นไงอะ เล่นไงวะ อ๋อ การโคตรฟนา ไม่เล่นด้วย ด่านต่อไป โอ้โห นี่คืออะไร อ๋อ โอ้โห โอ้โห อะ ไม่นะ หยุดอ้าปากได้ไหม ค่อยๆแล้วเนี่ย ไม่ ไม่ให้กิน ต้องเหวี่ยง ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ที่ยังมีวิธีง่ายกว่านั้น แต่ไม่ทำ โอ้โห สิ่งนี้ห้ามโดนหนามด้วยเหรอ ต้องเอาไว้ฝูงๆเลย โอเค มาครั้งต่อไป ค่อนข้างยากเลยอะ ไม่ มันยากมากเลยนะ มันโคตรยากเลยเว้ย เฮ้ย เห็นช่องโหว่ ไม่ ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงถึงผ่านวะ ก็ลองดูแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมเชือกมันดูเล็กลง อย่างนี้เหรอ ไม่น่าเอาลงเลย ไม่ยอมแพ้ง่ายหรอกเว้ย อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าทำอย่างนี้แล้วมันรู้สึกแบบเหมือนจะผ่าน เอาล่ะนะ ฮะ ทำไมเมื่อกี้มันแบบเหมือนจะได้วะ ทำยังไงอ่ะ มันต้องใช้ดวงแบบเยอะๆเลยหรือเปล่า ว่าเราต้องทำให้มันไม่นิ่ง ทำไมถึงไม่ผ่านวะ ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงถึงผ่านอ่ะ ไม่มีอะไรบอกเลย ต้องใช้ดวง มันต้องใช้ดวงเดียวเหรอ เนี่ย ท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกหัวร้อนกับเกมนี้แหละ นึกว่ามันจะเป็นเกมง่ายๆนะ มันไม่ง่ายเลยว่าอาจจะต้องปรับประมาณนี้ เมื่อกี้เกือบได้แล้วอ่ะ ลองดิ มันเนี่ย เฮ้ย มันอาจจะมีโอกาสท่านผู้ชม มันต้องมีอะสักวันอะ มันต้องมีแหละ ทำไงถึงผ่านวะ หรือว่าเราต้องเอาแบบขึ้นให้สุดเลย ทำยังไงอ่ะ มันทำยังไงกันอ่ะคุณผู้ชม ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ เออ หรือว่าใช้แผนเดิม <laughs> เป็นแผนที่โคตรโง่เลย เฮ้ย โอ้ยนี่ก็น่าจะประมาณห้าสิบกว่ารอบแล้วนะที่ผมทำอยู่อย่างเงี้ยมานานมาก จนผมได้ไปดูทริคมา <laughs> มันโคตรยากเลยอะ ต้องตัดไอ้เส้นข้างบนเนี้ยก่อนอะ เนี่ยไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้นเนี้ยก่อนอะ แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นไปให้สุดแล้วก็ค่อยๆลงแบบนี้ มันยากมากเลยนะสำหรับผมอะ ไม่ลองไม่รู้ว่าชึบ อะ อย่าเพิ่งกินได้ไหมอะ เอาใหม่เอาใหม่ต้องเริ่มใหม่ แดกต่อหน้าต่อตา ฮะทำไงวะ โอ้ย ลองลองอีกครั้ง ได้แล้ว โอ้โห นานมาก ผมพอแล้วดีกว่า ผมเล่นไอ้เกมนี้สามสิบกว่านาที ไอ้ด่านเนี้ยกว่าจะผ่าน โอ้โห กี่สิบรอบวะเนี่ย เอาว่าจบคลิปกันดีกว่าครับ เอาล่ะ ก็มาถึงท้ายคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ